สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ แล้วเรามาต่อเป็น อี พี ที่สองนะคะ กับตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะเราเราเดินชมผ้าไหมไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเก็บบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหม อันนี้ก็มาล็อกศูนย์สองเก้าแม่เพลินจารัตนะคะ อยู่ตรงจุดนี้เหมือนเดิมนะคะทุกคนก็จะอยู่ฝั่งทิศเหนือนะคะจำหน่ายกระเป๋า นะคะ นี่ สวยงามนะคะ กิ่งไปใส่แม่ โอ้โห ลบขี้ข่าวเศร้า กระเป๋ามีกระเป๋าด้วยนะทุกคนกระเป๋าเขาเก๋ไก่ดีนะเนี่ยกระเป๋า น่ารักน่ารักนะคะ ผ้าไหมสุรินทร์ก็ทำได้หลายอย่างมาทำเป็นกระเป๋าตำกางเกง นะคะทำกระเป๋าได้สวยงามนะคะทุกคน นะคะกางเกงนะคะนู่น อ่าไม่ใช่ทำได้แต่เฉพาะผ้าถุงนะคะ ผ้าห่มผ้าคลุมไหล่ สวยงามนะคะทุกคน นะคะ อืม อืม สวัสดีจ้า หอนมลาทั้งพุ่นเขาคือคือคักเททั้งนอก คนคือไปอ้ออยู่แต่ทั้งพุ่น <laughs> เออ เออเนาะ คักเลย มันผัดขาผ่าขัดเกียรมามันสิจังสิแหละ อืม เขาดูแค่ราคาใช่ใช่ อืมนะคะไปเดี๋ยวร้านแม่ ลำไพ ค่ะพอแม่สวัสดีค่ะฮ้อนเนาะฝนตกบ่มือนั่น อืมนะคะอันนี้ก็ร้านแม่ลำไผ่จารัตนะคะศูนย์ห้านะทุกคนขายอยู่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์และก็ตลาดราชมงคลนะคะ ตลาดราชมงคลก็จะอยู่หน้าเอ่อ หลวงปู่โตนะคะหลวงเอ่ยหลวงปู่ดุลนะคะองค์ใหญ่นะคะนี่ผ้าไหมเสน่ห์ผ้าไหมนะคะ ผ้านี้มีผ้าเกรดพรีเมียมเลยนะทุกคน ก็สังเกตได้เลยนะคะ หลากหลายมากมายเลย จะชอบผ้าแบบลาย เอ่อยก ยกดอก อะไร ผ้าเขียนทองผ้าธรรมดานะคะมี หลายอย่างมากมายหลากหลายเลยนะคะ ที่ล็อกศูนย์ห้านะคะ ก็มาได้เลยนะคะทุกคนตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เนี่ย สวยจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราพาชมก่อน เราถ่ายบรรยากาศตอนเช้าอ่ะ คนเยอะนะทุกคน เนี่ย คนมาเดินตลาดผ้าไหมเยอะเลยนะคะทุกร้านเลยแกจะทุกร้านเลยนะคะ นี่นะคะทุกคน อืม โอ้คนน้อยมากเลยนะทุกคน
เฮ้ยขี้เล็ก ขี้เหล็ก
เนี่ย
ใบแต่อันนี้คูณ ใบใหญ่อ่ะ
อันนี้ใช่ใบอีโก้ปินด้วยเหมือนกันไหม
ใช่ค่ะ อีโก้ปริน
อ่า
นี่คูณอันนี้คูณ
อืม
อันนี้เหรอคูณ
ใช่ แต่นี่อ่าขี้เหล็ก
อืม
อืม
อันนี้อ่า
พี่นางก็ทำเหรอ
ทำ
โอ้ทำด้วยกัน อ๋อ นี่นะคะ
ใบใหญ่แต่ว่ามันออกม่วงอยู่
ใบสักทำไมเป็นสีม่วงใบอ่อน
ใบอ่อนสักอ่อนแต่ว่ามันใหญ่
ใบใหญ่
มันมันไม่มีใบเล็กไงก็ได้แต่ใบใหญ่
อืม
ๆเก็บข้างบ้าน
นี่ นี่
ใบใหญ่ชอบใบใหญ่
ไอ้ใบนั้นน่ะที่ที่อยู่หน้าบ้านหนูอะ ที่มันออกใบอย่างนี้เนาะแต่มันออกดอกด้วย ที่บ้านหนู
คนเยอะมากเลยทุกคนคนเยอะมากเลยเดี๋ยวเราให้ดูนะคะ
เป็นใบแบบนี้แหละตะป้อมป้อมอ่ะเออ
เนี่ย
ไหนไหน
เปิดพัดลมด้วยใช่ไหม <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะ คึกคักนะวันนี้ทำไมคึกคักแท้
ไปในนั้นทักแล้วนะทักไปอยู่
บอ
ลูกสาวเขาก็เข้าไปดู
บอ ในเพจเหรอ เพจหรือ YouTube ลูก
ในกล่องข้อความไอในข้อความยูทูบ
บอ <laughs> อ่าค่ะ
ตอนแรกทักไปมันไม่ได้ไม่ติดเนาะมันเป็นอะไรเนาะ
หนูทักไปกี่วันแล้วลูกเดี๋ยวแม่จะเข้าไปดู อาทิตย์หนึ่งเพราะว่านานกว่าจะได้ตอบคอมเมนต์ ข้าบอสบายอยู่พี่ข้าบอสบาย นะคะ ไม่สบายตอบคอมเมนต์ช้ามากคนเดียวด้วย นะคะ
ไม่รู้ว่าไอ้อะไรเนาะไม่รู้ว่าชื่ออะไรเนาะ
อืม อืม ค่ะเพื่อนมีคนมาเยอะเลยนะคะทุกคนดูเราตื่นเต้นเลยนะคะตลาดผ้าไหมสุรินทร์วันนี้ เห็นเลยนะคะมา
เหมือนกันแต่ลูกพันเจ็ด
นี่นะคะ ร้านเล็กๆนะคะผ้าไหมธรรมดาคนจะซื้อเยอะนะคะแต่ผ้าไหมมีเกรดก็จะ ทำระดับนะคะทุกคนแต่ก็คึกคักนะคะก็ดีใจดีใจนะคะที่คนมาเดินตลาดคึกคักมากเลย นะคะ ทั้งกลุ่มแม่ๆใหญ่ๆนะคะ เนี่ยยาย มาจากไหนคะเนี่ย คึกคักเลยนะคะคึกคักทั้งทั้งสองด้านเลยนะทุกคนคึกคักทั้งสองด้านเลยนะคะนี่ ยายๆมาจากทางไหนเนาะนี่เนาะ เลยไม่กล้าถาม นะคะ มาเลือกผ้าไหมนะคะก็จะมีแบบธรรมดานะคะ ไม่ได้เลือกมากมายเลยนะคะทุกคนเนาะ นี่คือบรรยากาศตลาดผ้าไหมสุรินทร์วันนี้คึกคักมากเลยนะคะ ทุกคนคึกคักทุก ทุกช่องเลยนะคะทุก ทุกที่เลยทั่วตลาดเลยนะคะ นะคะทุกคน โน่นคนเดินนะคะ ร้านคุณนง ศรีขอรภูมินะคะ อืม พระพัสรา อ่า คนเยอะด้วยนะคะวันนี้ นี่ค่ะผ้าไหมเก่าก็มีผ้าใหม่ก็มีนะคะอันนี้ก็จะเป็นผ้าต่อ เนี่ยผ้าต่อตีนนะคะทุกคนสวยงามจริงๆโอ้คนเยอะนะคะ นี่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ อืมเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะเพราะว่าคึกคักมากเลยนะคะ อืมนะคะ อันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็พาชมบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหม เอ่อตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะก็พามาชมผ้าไหมสวยๆนะคะหลากหลายร้อยสีพันลายนะคะบรรยากาศคึกคักนะคะคุณแม่มานั่งเลือกผ้าไหมกันนะคะทุกคน ค่ะ เต็มเลยนะคะทุกคนมาเลือก โอ้คึกคักกันนะคะ เก็บให้ดูนะคะเก็บภาพให้ดู คึกคักตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์เลย นะคะ แม่นวลสวัสดีค่ะ ไหนว่าไปขอนแก่น
ไม่ได้ไปเลยไม่มียายข้างบ้านเสีย
โอ้ยายข้างบ้านเสียเลยไม่ได้ไปเลย
จ้าไม่ได้ไป
อ๋อ
ตามหมดเลยไม่ดูลาย
<laughs> เออนะคะ ยายข้างบ้านเสียนะคะทุกคน ก็เลยไม่ได้ไป โอเคนะคะแม่นวลก็ยังอยู่นึกว่าแม่นวลไปขอนแก่นแม่นวลไม่ได้ไปนะคะ
ได้จนแน่นอนไหมล่ะ
<laughs>
สงสารเพื่อน เขาเปิดรีสอร์ทด้วยเขาให้ไป
อ๋อค่ะ เอาโอเคโอกาสหน้าไปแม่
จ้าจ้า
โอกาสหน้าไปนะคะอันนี้ก็แม่นวลนะคะ แม่นวลอันนี้ผ้าคามเหรอ
ถ้าคามเลยทำ ทำ กิน คามเพื่อจะยายจะเลี้ยงได้เป็นปีๆนะคาม
อืม ลายอะไรคะนี่ ลายอะไรแม่นวลบอกหนูได้ไหม
ลายลายลายโคม
ขอบคุณนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ก็ร้านแม่นวลนะคะแวะมานะคะ ตลาดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ทุกๆวัน เสาร์นะคะ หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ ก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะ ก็หวังอย่างยิ่งว่าความคึกคักนะคะ ในตลาดผ้าไหมสุรินทร์วันนี้ก็คงจะถูกใจเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ
ไม่ไปตามดับเราเนาะ